สวัสดีครับ วันนี้เรามา เรียนรู้ในเรื่องของ การสร้างศิลปะ จาก AI ของ Bing นะครับ ในการสร้างศิลปะนั้นเราสามารถที่จะ นำเอา AI นะครับมาช่วย เป็นเครื่องมือนะครับ ในการ ทำงานนะครับ โดยการที่จะให้ Bing นะครับเป็นผู้ออกแบบ ภาพกราฟิกนะครับที่เราจะนำมาใช้ในงานของเรานะครับ ซึ่งหลักการ ในการใช้งานเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เราพิมพ์ นะครับ ในช่องค้นหานะครับของ Google ว่า Bing Image Creator นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราค้นหา คำนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะพบว่า จะมี นะครับ คำค้นหา ที่มี เครื่องมือนะครับที่เป็น Image Creator นะครับ Image Creator for Microsoft Design ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมี หน้าต่างนะครับ ในเรื่องของ bing.com image นะครับ Creator นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องทำการคลิก ปุ่มเข้าร่วมและสร้างก่อนนะครับ ทีนี้เมื่อเราคลิกปุ่มเข้าร่วมและสร้างเนี่ยนะครับ เราก็จะมองเห็น ว่าเราจะลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีส่วนบุคคล หรือ จะลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีที่ทำงานหรือโรงเรียนนะครับ ในที่นี้นะครับก็สามารถใช้ได้ทั้งสองรูปแบบครับ แล้วแต่ว่าเราจะมีบัญชี แบบไหนนะครับ ให้เราคลิก ได้เลยนะครับ ส่วนในที่นี้จะลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีส่วนบุคคลนะครับ เราก็ทำการ ลงชื่อเข้าใช้โดยเป็นอีเมลของเรานะครับ ถ้าเรายังไม่มีนะครับ ก็ให้เราสมัครใหม่นะครับ เมื่อพิมพ์อีเมลเสร็จแล้วก็ใส่ password นะครับ เสร็จแล้วทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ในที่นี้เขาจะถามว่าเราต้องการที่จะลงชื่อเข้าใช้ครั้ง ไว้หรือไม่นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ ในที่นี้เราจะคลิก ไม่ใช่ก่อนเพื่อที่จะไม่ต้องให้จดจำค่าอะไรไว้นะครับ นะครับ ทีนี้ในส่วนของ ชิ้นงานของเรานะครับ ชิ้นงานของเราเนี่ยก็ มีตัวอย่างเทมเพลตขึ้นมา เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยนะครับ เราจะมีช่องค้นหา นะครับ ที่เขียนว่าต้องการดูการทำงานหรือไม่ นะครับ ตรงนี้ ในช่องนี้เราสามารถที่จะพิมพ์ เงื่อนไขของรูปภาพ นะครับ เงื่อนไข ของรูปภาพว่า เราต้องการที่จะให้ AI สร้าง รูปภาพ ตามเงื่อนไขหรือคำสั่ง หรือความต้องการของเราอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาลองออกแบบกันนะครับ ในส่วนของช่องค้นหานี้นะครับ เราสามารถใส่ เนื้อหาพิมพ์เป็นภาษาไทยได้ หรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้แม่นยำนะครับ ก็แนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเกิดความแม่นยำกว่าภาษาไทยนะครับ ทีนี้เราจะสร้างนะครับ เราจะสร้างภาพวาด ด้วย AI นะครับ เราก็ล็อกอินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ ใส่ข้อความ เพื่อ ระบุเงื่อนไขว่าจะให้ตัว AI ของ Bing นั้น ดีไซน์ให้เรา ตามคำสั่งอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับ จะพิมพ์ว่า ประเทศไทย ในอนาคต ผู้คน มีความ เราจะใส่ว่า ประเทศไทย ในอนาคต ผู้คน มีความ สุข ธรรมชาติ งดงาม นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะเห็นว่ามี เหรียญนะครับ หรือว่าสัญลักษณ์สีเหลืองเนี่ยครับอยู่ 15จำนวน 15 เหรียญ เพื่อว่าเราสามารถที่จะสร้าง เขียนงานได้ต่อวันนะครับ 15 เหรียญหรือ 15 ครั้งนะครับ เราทำการกดสร้างครับผม ระหว่างนี้นะครับ ก็จะมีการ สร้างภาพ AI ตามคำสั่งนะครับ เราจะต้องรอสักครู่ นะครับ ในส่วนของการออกแบบนั้นจะได้กรอบรูป ขึ้นมา 4 รูปนะครับ ตรงนี้ นะครับว่า จากภาพนะครับ ก็สามารถที่จะ เห็นเงื่อนไขว่า ประเทศไทยในอนาคตผู้คนมีความสุขธรรมชาติงดงาม ก็จะมีทั้ง ธรรมชาติด้วยมีทั้ง ผู้คนด้วยตามเงื่อนไข นะครับ ก็จะมีลักษณะภาพ วัดไทยนะครับเมือง ต่างๆนะครับที่เงื่อนไขเขาได้ดีไซน์ขึ้นมานะครับตัวนี้ นะครับ นี่ก็เป็นการดีไซน์ตามเงื่อนไข เดี๋ยวเราจะลองเงื่อนไขอื่นดูนะครับ เช่น คิดว่านางแบบ ใส่ ชุด ไทย นะครับ นั่ง บนหลังช้าง ฉากหลัง เป็น วัด นะครับ แล้วเราก็ สร้างนะครับ การสร้าง นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตแล้วก็เงื่อนไขด้วยนะครับว่า เงื่อนไขเยอะหรือไม่นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ รูปภาพทั้ง4รูปขึ้นมา generate ขึ้นมาให้เรา นะครับเขาดีไซน์ให้เราว่า เงื่อนไขของเราคือนางแบบใส่ชุดไทยนั่งบนหลังช้าง ฉากหลังเป็นวัด อย่างนี้นะครับ ตัว AI ก็จะ generate ให้เรา สังเกตได้ว่าเงื่อนไขของเราเนี่ย นะครับก็ถูกต้องครบนะครับ ครบเลยนะครับทั้ง4รูปนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดรูปภาพเราก็สามารถ ดาวน์โหลดได้เลยมาเก็บไว้ที่เครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลด อย่างนี้นะครับ เปิดเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับก็จะได้ detail นะครับ ที่ AI คอยออกแบบให้นะครับ อย่างนี้ ก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะครับ อาจจะแชร์หรือ จะดาวน์โหลดก็ได้แล้วแต่นะครับ ในที่นี้จะลองดาวน์โหลดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเงื่อนไขอื่นกันอีกบ้างนะครับ เช่น ออกแบบชุด บาสเกตบอลสีส้มแถบ ดำ นะครับ ฉากหลัง เป็น ผู้ชม กีฬา นะครับ สร้างดูนะครับ รอสักครู่หนึ่ง นะครับ ก็จะ ออกแบบ ตามเงื่อนไข นะครับ หรือถ้าเราจะลด นะครับ ลดเงื่อนไขออกดูซิว่ามีความแตกต่างหรือไม่นะครับ เพิ่มเล็กน้อยนะครับ ลองสร้างดู นะกดรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็โดยเฉลี่ยประมาณสัก 30 วินาทีนะครับ เราก็จะได้รูปภาพทั้ง 4 รูป ขึ้นมานะครับตอนนี้จะเป็นการดีไซน์ออกแบบชุดกีฬานะครับยกตัวอย่างตรงนี้ ดีไซน์ชุดกีฬา นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีการออกแบบให้ตามเงื่อนไขของเรานะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ นำไปใช้เป็น สื่อ เอาไปทำประโยชน์ต่อได้นะครับ เดี๋ยวลองสักเงื่อนไขหนึ่งนะครับ เป็นนางแบบใส่ชุด พยาบาลนะครับ ฉากหลัง เป็น คนไข้ นะครับ ลองกดสร้างดูนะครับ สังเกตได้ว่าเหรียญของเราก็จะค่อยลดลงมานะครับว่า สามารถใช้ได้จำนวนกี่เหรียญต่อวัน โดยส่วนใหญ่เนี่ย จะอยู่ที่ 15 เหรียญต่อวันครับ เราก็จะได้แล้วนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ก็ดาวน์โหลด นะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถได้รูปภาพ นะครับนำไป ทำเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ต่อก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถใส่เงื่อนไขเพิ่มเติมไปอีกได้ว่า จะให้มี องค์ประกอบของรูปภาพอะไรเพิ่มเติม นะครับ เราก็สามารถที่จะ ดีไซน์ นะครับ แล้วก็เลือกเทมเพลต นะครับ มาใช้งานต่อได้ซึ่งว่าเราสามารถที่จะเอาไปใช้ในงานของเราได้เลย โดยที่ อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์ แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้เขาใช้ AI generate ขึ้นมานะครับ ในเรื่องลิขสิทธิ์นี้ ก็อาจจะ ยังไม่เหมือนใครนะครับ ก็สามารถที่จะ นำมาใช้ในงานของเราได้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะแชร์นะครับ ไปทาง ลิงก์นะครับ แชร์ลิงก์หรือเราจะเข้ามาล็อกอิน ดูประวัติ นะครับประวัติที่เราเคย เข้ามา generate รูปภาพออกมาตามเงื่อนไขเนี่ยสามารถย้อน กลับไปดูได้นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะ เอาข้อมูลที่เราเคยทำงานแล้วเนี่ย นะครับ ไปใช้ ต่ออีกได้นะครับ ที่เราเคยออกแบบไว้นะครับ โอเคครับก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ในเรื่องของการสร้างศิลปะนะครับด้วย AI Bing นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเป็นตัวช่วยหนึ่งนะครับในการทำงาน ของเรานะครับทำให้สะดวกและง่ายนะครับ ในการจัดหา เขาเรียกว่า รูปภาพประกอบนะครับ หรือต้องการองค์ประกอบของ สื่อประชาสัมพันธ์เนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่เงื่อนไข ตามความต้องการของเราได้นะครับ ก็อย่างมากก็ ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ตามเงื่อนไขของเรานะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ในส่วนของการนำไปใช้งานนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการสร้างศิลปะนะครับ จาก AI Bing นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ